ว่าเรื่องนี้นะเพื่อนๆติดตามคงจะชัดเจนอยู่แล้วนะมันบาดใจเหลือเกิน ผมนะ คงจะพูดได้ไม่มากครับอยากจะร้องถ้าจะให้ร้องเพลงก็ร้องได้เลย เอาน้องเจมส์ร้องไป
เราจะค่อยๆเข้าสู่บรรยากาศด้วยบทเพลงเนาะเพื่อรำลึกวันนั้น เราจะค่อยๆมาร้องกันทีละเพลงสองเพลงแล้วมาพูดคุยไปเรื่อยๆ
ได้ไอ้พวกก่อนนะ
เพื่อรำลึกกันได้ครับยินดีครับ
คนหนึ่งคน รวยจนก็มีหนึ่งเสียงไม่ใช่งานเลี้ยงก็เชิญมาเดินขบวน เธอและฉัน ช่วยกันกำจัด เราเป็นแนวหน้าเพื่อประชาธิปไตยคนหนึ่งคนรวยจนย่อมมีศักดิ์ศรีเกิดแผ่นดินนี้เท่าเทียมทุกเสรีชน คนถือปืนจงคืนอำนาจ เราจะสร้างชาติภายใต้รัฐธรรมนูญเรา ตั้งปณิธานต้านเผด็จการ ทุกชาติไป เรา ตั้งปณิธา
สสเนมมาแล้วนะครับ
น ต้านเผด็จการทุกชาติไป
ตอนนี้สสเพื่อไทยมากันหลาย
ตามไป
ๆ ท่านแล้วเนาะแต่ว่า ที่ทางพรรคประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะ
คน รวยจนก็มีหนึ่งเสียงไม่ใช่งานเลี้ยงเขาเชิญมาเดิน
ส่งตัวแทนมาร่วมนะครับนั่นก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับคุณวิโรจน์ลักขณาดิศร
ขบวน เธอและฉัน
คุณช่อพันนิกานะครับส่วนท่านอื่นๆก็มาด้วยใจเนาะจริง
ช่วยกันกำ เป็นแนวหน้าเพื่อประชาธิปไตย
ๆ ทางงานนั้นไม่ได้มีการเชิญนะครับ แต่ทุกคนก็มาด้วยใจจริง
คน คน
ๆ นะครับ
รวยจนย่อมมีศักดิ์ศรีเกิดแผ่นดินนี้เท่าเทียมทุกเสรีชน คนถือปืนจงคืนอำนาจ เราจะสร้างชาติภายใต้รัฐธรรมนูญเราเป็นไหมเรา ตั้งปณิธานต้านเผด็จการทุกชาติไป ดังๆเนาะ เรา ตั้งปณิธานต้านเผด็จการทุกชาติไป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 
เราเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าบทเพลงนี้เกิดขึ้นจากอะไรให้น้องๆในรุ่นศาสตร์ไม่ทันบางคน
เพลงนี้นะครับพี่จิ้นกันมาเชิญ เป็นมหากวีเป็นนักดนตรีมืออาชีพครับที่ตอนนี้มีอายุวันนี้อายุจะ10 กว่าแล้วครับพี่จิ้นมาหรือเปล่าครับวันนี้ เป็นคนประพันธ์หลายๆเพลงนะ
ยังไม่ทราบนะครับยังไม่เห็น ครับ
เพื่อนๆครับ ก็
เหตุการณ์ไหนครับจำได้ไหมครับเพลงนี้
ตอนที่เสื้อแดงกำลังก่อร่างสร้างตัวนะครับที่
ณตอนนั้นที่ท้องสนามหลวง
เริ่มจากน่าจะเป็นสนามหลวงครับเป็นคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการนะครับ
ครับผม
คุณโมเวงก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ครับผม
เรื่องราวหลายอย่างเนี่ยบางครั้งเราเรียบเรียงกันไม่เก่งครับเพราะว่าเรา เจ็บจนจำเกือบไม่ได้อะ
ครับ
แต่ก็ลืมไม่ลง
ครับ
นะครับ
จนมาสู่อีกบทเพลงหนึ่งอันนี้คือเขิมขึ้นมาหน่อย นะครับน่าจะเล่นได้นะครับก็เป็นการรวมพลครั้งแรกของเสื้อแดงนะครับ
เพลงไหนครับ
ลั่นกองรบที่จะรวมพลทุกคนเข้ามา
โอ้
ก่อนที่จะมีการสลายชุมนุมบทเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งในตำนานที่ทุกคนน่าจะร้องได้นะครับ
โอ้
เล่นใหญ่
ลั่นกลองแล้วถ้าไม่มีกลองเอาสักหน่อยนะ
ครับ จำได้ใช่ไหมครับรวมพลกันครั้งแรกที่เรามากันที่เขิมกันเลยทั่วสารทิศนะครับทั่วจากเหนือ อีสานใต้ จรดสู่กรุงเทพมหานครครับ
ก่อนจะถึงวันนั้นนั้น วันที่เรา
วันที่เรามีชัย
ก่อนอันฟ้าใสใส
เอาหัวใจมารวมกัน
เสียงกลองดัง ตังตึงตัง
ตึงตัง เสียงกลองดังตึงตังตึงตัง
เรารวมลั่นกลองรบรบ
รบแรงทั้งแผ่นดิน
เราผู้กล้าไม่ยอมสิ้น
สิ้นอาธรรมได้ยินไหม
เสียงกลองดังตึงตังตึงตัง เสียงกลองดังตึงตังตึงตัง เพียงแค่ความเป็นธรรม ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม ขอเพียงแค่ความเป็นธรรม ขอเพียงแค่คว
เป็นธรรม
ทนทนเราจึงเคลื่อนพลกันเข้ามาหลั่งไหลดาวา ทนจนสุดทนแต่เราต้องเจอคนใจดำช้ำจนสุดช้ำแต่ความเป็นธรรมไม่มีเลยแดงเรื่องเพื่อนพลแต่ความเข้มมากกว่าเคยแอกหักกันไปเลยลั่นกองรบสู้กับมัน จำได้เท่านี้นะครับไม่ได้ร้องนานแล้วเพื่อนๆครับจังสารภาพว่าเพลงบางเพลงเนี่ยไม่อยากจะร้องนะทีนี้ ด้วยเหตุผลที่ เราไม่ต้องพูดหรอกแต่ว่าเราไม่อยากจะร้องเพราะมันกินน้ำเห็นปลิง นึกถึงวัดวรยางกูลครับวัดวรยางกูลจิ้นกันมาชนในสายทาน ในสายทาน ใครร้องได้ไหมนะทำไม ในสายทาน อเล็ก ในสายทานสู่เสรีลับลวงทางตาน เผด็จการดังพืชพลายล้อมจนวายวุ่น จับคุมขัง สั่งความตายวอดวายทารุณ สอบกระสุน เผด็จการพลานเราลำเค็ญ ตอนแรกนะครับ แม้ใจรักเป็นนักสู้ รู้มีวันขึ้นลงและเห ร้อนและหนาวคงมันเยือกเย็น ยามยากเข็นคุณกำลงคร่ำครวญต่อไป ในสายทานประชาธิปไตย แน่นหนัก มือแห่งรัก ประชัดกันมั่นคงฝันไฟ หมื่นมวลมิตรอย่าทดท้อขอจงสู้ไป ประชาเป็นใหญ่ ในสายทานแห่งเสรี
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการคารวะพี่วัดวรยางกูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพลงสายทาน ร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับ ร้องบทเพลงนี้นานแล้วนะครับวันนี้ก็มาเป็นการรำลึกอีกรอบหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งหนนะครับจะได้มาร่วมกันรำลึกนะครับ ในสายทานมีช่ำเย็น และคมหินบา บนแผ่นดินทางก้าวเดินมักมีน้ำใน กว่าจะถึงทางเรียบธงและดงดอกไม้
เรียบร้อย
ในหัวใจ
มีหมู่โจรและมีนักบุญ
ในสายทานสู่เสรีรักรวมความกล้า
เผด็จการ
เผด็จการดังพูดภายร้อนจนวายวุ่น จับคุมขังฝั่งความตายวอดวายทารุณ สาดกระสุน ปฏิการผ่านคนลำเค็ญ
เอาท่อนแยกนะ
แม้ใจรักเป็นนักสู้
รู้มีวันขึ้นลงและ
ร้อนและหนาวคงมันเยือกเย็น
มัน ยามยาก
เห็นคืนกำลงคิดทวนต่อไป
ในสายทานประชาธิปไตย
ใจแน่นหนัก มือแห่งรักการชับกันมันคง
จับกัน ฝัน
ไว
ไป หมู่มวลมิตร
อย่าทดท้อขอ
ขอจงสู้ไป
ไป
ขอบคุณครับ
ประชาเป็นใหญ่
ประชาเป็น ในสาย
ในสายทานแห่งเสรี
เส หมู่มวลมิตร อย่าทดท้อขอจงสู้ไป ประชาเป็นใหญ่ ในสายทานแห่งเสรี บทเพลงนี้ หลากหลายขนาดนะครับขนาดเข้มข้นขนาดจางๆส่วนเพลงของพี่แป๊ะบางสนานวันนี้เจ้าตัวมาเองครับเพื่อนๆแล้วก็เพลงนักสู้ธุลีดินนี่จะไม่ร้องณตอนนี้เราจะเอาไว้ร้องเอาไว้เปิดตอนพิธีการสำคัญนะครับ พอจะนึกกันได้ว่าอะไรที่เข้มข้นกว่านี้ พอจะนึกได้ไหม เพราะเราไม่มีสคริปต์ครับเรามาด้วยหัวใจนะครับ
<laughs> จริงๆอยากร้องเพลงหนึ่งแต่มันไม่น่าจะร้องได้หรือเปล่า
เป็นไรครับ
หลังจากที่มันโดน
อ๋อ เพลงนั้นร้องได้น้องจำเนื้อได้ปะ เพลงที่ว่า จำไม่ได้น้อง เพลงบางเพลงชนเพดานครับชนเพดานก็ไม่ร้องไม่เห็นยากเลย
มันได้ ไม่ เพราะว่าบางทีเขาบอกว่าเพื่อนจริงๆถ้าใช้ความเป็นเพื่อนนี่เราก็น่าจะร้องได้นะแต่ไม่นะ
ได้ครับ
คือหลังจากที่โดนสลายเนี่ยมันมีบทเพลงหนึ่ง นะครับที่ร้องก็เป็นบทเพลง เขาเรียกว่าอะไร
เอามาตามนะแต่รับประสงค์ของพี่กี้ผมก็ไม่ร้องครับผม รู้สึกมึนหัวหน่อย หากฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล ขอเป็นนกที่ราบขาว เพื่อชี้นำเอาประชาสู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะถมกลายเป็นทองเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกคน ขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง โอ้ ยอมพลี ไม่หอน มวลชน ที่ทุกคนขอพลีตน ไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง อ้าวพี่ซี มองเพดานนะเอาให้เวลา1 นาที
เขาบอกว่าพี่ซีมาจับไมค์โคตรกลัวเลย ไหนๆได้จับไมค์แล้วเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป มันมีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า ฆ่า คนเสื้อแดงที่ถูกฆาตกรรมนะคะแต่ ฆาตกรยังลอยนวล ฝากไปถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่ะไอ้ฆาตกรที่ฆ่า 99 ศ มันยังลอยนวลอยู่ แล้วไอ้รัฐบาลที่มึงสมสู่อยู่ พวกมันก็อยู่ด้วยคือหนึ่งในฆาตกร ฆาตกรรม 99 ศพแต่ฆาตกรยังลอยนวลนะคะเขาบอกว่าให้พูดเบาๆเพราะฉะนั้นพูดแค่นี้ค่ะ
ครับเพื่อนๆไปครับน้องเจมส์ รายการก็ดำเนินต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับ นึกถึงพี่จิ้มกันมาชนมีเพลงหลายเพลงนะเพื่อนๆเนาะ เอา
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวทีนะครับคณะประชาชนโดยธรรมแล้วก็มาร่วมรำลึกนะครับไปด้วยกันนะครับ ไม่มีอำนาจใดในโลกราผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองทองอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
ไม่มีอำนาจใดในโลกลา ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใคร รักใจ จะเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัด ต่อสู้ผู้กดขี่ ชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองของอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ไม่มีอำนาจใดในโลกลา ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครรัก น่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัด ต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองของอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ไม่ดี ไม่มีอำนาจใดในโลกลา ผู้ปก บอกต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใคร ลากเดิน ประชาชนสมบูรณ์เรียง เมื่อยืน ต่อสู้ คนยอม ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ประชาชนย่อมเป็นใหญ่
ก็ รอในส่วนของสงฆ์เนาะก็
อยากจะบอกเพื่อนๆว่าผมนะ อัพ
ไม่นานนะครับ
15 ปี
ตอนนี้มวลชนเราก็เริ่มที่จะเดินทางมา
คนเสื้อแดงโดนฆ่าครับมีภาพที่ไม่เหมาะสมครับ
เยอะแล้ว
ไอ้ YouTube มันแบนผม7
โอเค
วันครับYouTube ก็แบนผม7 วันครับเพราะว่าผมเนี่ยไปอัพความจริงผ่านหน้าจอ YouTube นะครับ ครับ เอาพี่เจมส์ก็ว่าไงต่อครับ
ร้องเพลงเมื่อกี้
คือกำลังว่ามันมีเพลงเยอะแต่เพลงบางเพลงมันไม่เหมาะสมก็เลยคิดมากไปหน่อย
<laughs> อ้าวความจริงหน่อยความจริงวันนี้หน่อย ได้ไหม
ความจริงนี้
เอาวิสาขทับ
ความจริง ลองได้ไหม
ได้ครับมาครับความจริงสักหน่อยมารวมพลังเพราะนี่ยังเป็นความจริงอยู่ใช่ไหมครับ15 ปีผ่านไปก็เป็นความจริง
สวัสดีคุณเพชรครับ
ความจริงของพี่วิสากับความจริงของเรามันอยู่อันเดียวกันหรือเปล่า
สวัสดีคุณสะท้อนครับ
น่าจะอันเดียวกันนะผมว่าเนี่ยทางเข้า
ฝากความ
คุณอ
มาดู
คิดถึงครับพี่
า
ครับ
คุณ
วิสาขัน
ผม
เรโอนาโดครับ
ทัพนะครับ
คุณวินัยครับ
สัจจังเวอมตะ วาจาจริงนั้นยิ่งใหญ่
สวัสดีคุณบุญเกิดครับ
วาจาจริงไม่เคยตายจะคงดำรงให้สิ้นดับอาธรรมต้องยอมย่อยยับ กับความจริง
นี่นะ
ความจริงวันนี้
ความจริงวันนี้ ความจริงวันนี้
ความจริงประเทศไทย
ความจริงประเทศ
โกหกเขามาเนิ่นนาน นานนมนานมา ทั้งใส่ร้ายและป้ายสี จะมีพื้นที่ก็จริงจับ อาธรรมต้องยอมย่อยยับ
กับความจริง ความจริงวันนี้ ความจริงวันนี้
ความจริงวันนี้
ความจริงวันนี้ ความจริงประเทศไทย
แดงคือชาติประชาชน บนไตรลงชาติไทยศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ผู้ใด ประชา ธิปไตยดำรงมั่น รัฐประหารเจอกัน ในทันที
ความจริงวันนี้ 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 ความจริงประเทศไทย
ป่าบัว
เอางี้ เราให้เกียรตินะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วิสาคันทัพนะครับพี่จิ้มกันมาเชิญ
ครับ ครับ
พี่วัดวรยังกูลผู้ล่วงลับนะครับ ศิลปินท่านใดที่ยังเคียงข้างประชาชนแล้วก็เอ่ยชื่อ ถึงกันนะครับแม้เราอาจจะร้องเพลงไม่ถูกเพราะมันนานเกินไปแล้ว
ครับ โอ้สายทาน15
แต่
ปีกว่าแล้วนะครับ
เรามาร่วมกันรำลึกถึงความหลังครับเพื่อนๆ
ครับ เพราะเรายังยืนยันนะครับในหลักการเดิมนะครับก็คือเรายังยืนจุดเดิมวันนั้นเราออกมาเพราะอะไรเราก็รู้นะครับจุดยืนครั้งแรกที่ประกาศเพราะเราต่อต้านเผด็จการถูกไหมฮะ
ต้องครับ
แล้วเราออกมาอีกครั้งก็เพราะว่าความไม่เป็นธรรม จากการรัฐประหารเราก็เลยออกมาใช่ไหมครับ
ผม ครับ ใช่ ฤดูกาล เริ่มต้นนะครับมีบทเพลงนำพวกเราแล้วครับมาถึงวันนี้บางอย่างก็ลืมไปแล้วแต่บางอย่างมันลืมไม่ลงนะครับ โอเค
เชิญทูลวีรชนสักหน่อยไหมครับ ของพี่อเล็ก
เราเอางี้เรารู้ว่างานนี้นะเราต้องเห็นกับอันหน้าอาจารย์ธิดาเป็นแม่งานมองเห็นเป็นแม่งานครับ เราจึงมีเพดานได้แค่นี้ ถ้าไม่งั้นละมึงเฮ้ย อ้าว อีกครั้งหนึ่ง ให้ปลองดองอยู่บนกองศพ หลายคนต้องหลบ แต่ซบน้ำตา ยืนเย้ยยัน ไว้บนสังขาร รอเวลา รวบรวมพลัง แต่คน